แต่มึงไม่ค่อยย่องซอยเลยนะโอ้
โง่จริง
ขอท่าเมื่อกี้หน่อยได้ไหมขอใหม่ได้ไหมและเสียงด้วย
หนูชื่อ
ไม่ค่ะ เดี๋ยวคนทางบ้านจำ
โอ้ เอ้า
คะ
แต่งงานยังอ่ะ
ยัง
ยังไม่แต่งงาน
โอ้ก็อยากแต่งงานตั้งนานแล้ว
เห็นเขาแต่งงานน้องอยากแต่งงานบ้างไหมน้อง
อยากจะแต่งแต่กลัวท้อง
ไม่ต้องกลัวท้องพี่ทำไม่เป็น
ไม่เป็นไรเดี๋ยวน้องทำให้พี่เอง
ทำอะไร
ทำกับข้าวก็เก่งเอาไว้พี่รับประทาน
จริงหรือเปล่า
พอเขาแต่งงานแล้วทำอย่างไรล่ะพี่จ๋า
อ่ะพี่ก็อุ้มการดาแล้วก็ทำท่า
ก็เปิดไฟแล้วทำอย่างไรล่ะพี่จ๋า
ถอดเสื้อการดาแล้วก็ทำท่าปิดไฟ
พอปิดไฟแล้วทำอย่างไรล่ะพี่จ๋า
ถอดยกทรงกันนะแล้วก็ทำท่า
ถอดยกสัง
เปิดไฟ
พอเปิดไฟแล้วทำอย่างไรล่ะพี่จ๋า
ถอดกางเกงในกันดาแล้วก็ทำทาปิดไฟ
ถอดเกงใน่ พอปิดไฟแล้วทำอย่างไรล่ะพี่จ๋า
พี่ก็ใส่การดาแล้วก็ทำท่าเปิดไฟ
ใส่ พอเปิดไฟแล้วทำอย่างไรล่ะพี่จ๋า
แหกขาการดาแล้วก็ทำท่า สว่างพอดี
โอ้ยชิบหาย ว่าอะไรเนี่ย
สวิตช์รอบบ้านอะ
มันจะมาไงที่บ้านนี่ปิดไฟเปิดไฟไม่เอาเลย
พิกัดไฟดูด
ไม่เอาหรอก
ไม่เอาเหรอ
ให้กูยืนเก่งซะตั้ง
พูดถึง
ทำไมอะ
นาน
แต่งตัวเหมือนป๋าเลยเนี่ย
เอ้าก็ช่วงนี้ถูกหวยก็เป็นป่า
โอ้ยจริงเหรอ
จ้า
ป๋าค่ะ วันนี้ป๋ามาดึกจัง
ตาถึงอะ
ป๋าค่ะขอนั่งได้คนได้ไหม
ว่าไงจ๊ะเธอ
ป๋าใจดีมาทุกทีของมาลัยถามหน่อยได้ไหมวันนี้จะให้กี่พวง
จ้า ป๋าพาไปเที่ยวบางแสนอะเดี๋ยวป๋าพาเราไปเที่ยวบางแสนนี่ไปซื้อสร้อยแหวน
หนูชอบชอบ
เฮ้ยป๋าพาเราไปเที่ยวเมืองชนเอ้าเดี๋ยวป๋าพาไปเที่ยวเมืองชนเดี๋ยวไปซื้อรถยนต์
หนูชอบชอบ
เฮ้ยป๋าพาเดี๋ยวไปเที่ยวบางมดมาป๋าพาเดี๋ยวไปเที่ยวบางมดมาไปกินส้มสด
หนูชอบชอบ
เดี๋ยวป๋าพาเดี๋ยวไปเที่ยวบางพีเฮ้ยเอาป๋าพาเดี๋ยวไปเที่ยวบางพีไปเป็นกะหรี่เถอะ
นี่ไง ยังไงเป็นแป๊บคบกันแป๊บเดียวพาไปเป็นกะหรี่
ถ้าเป็นไปได้นะ
ทำไม
หยิบตัวเองไปกองกับตะเคียนตรงนู้นเลย
เธอมานี่ผู้ชายปากไม่ดี
โอ้ไม่ไหวสองคนแล้วไม่เอาอะ
โบราณเขาว่าเขาไว้เล่นกับหมาหมาเลียปากเล่นกับสากสากตีหัว
นี่ เลือกมากเนี่ยสองคนทิ้งไปแล้วเนี่ย
เอางี้สองคนนี่ไม่ถูกกับตาเลยนะคนนี้แน่นอนนี่
นี่เอาสุดท้ายคนนี้แล้วใช่ไหม
แต่งตัวเหมือนผู้พวงตอนอยู่ในโรง เอ้ยน่ารักมากเลย จริตของผู้หญิงอย่างเงี้ย
เขินอายเขินอาย
เจอผู้ชายจริตทุกคนจริตของผู้หญิง สวัสดีครับ จริตของผู้หญิงอายของธรรมดาเจอผู้ชายใช่ไหมแม่ สวัสดีครับมากเกินไปมากเกินไปแล้ว เกินไปแล้วเดี๋ยวเตะคิ้วหักเลย
ตายแล้วไม่สวยเลย
โหดร้าย
อะไรนะ
ไม่สวยเลย
อ่ะ
โอ้โหไม่สวยตั้งนานแล้วเนี่ยขนตาเลยหางประกัดนะเธอ แต่ก็น่ารักนะเนี่ยอุ้ย
จ้า พี่
ทำไมจ๊ะ
อะเคยมีเมียมาหรือเปล่า
ใครนะ
พี่อะมีเมียหรือเปล่า
นี่หนูเกิดในถังขยะปะเนี่ย
แหมอัดตั้งแต่เช้าแล้วพี่ตอนนี้ทุ่ม2 ทุ่มแล้วนะ
นี่ยังไม่4 ทุ่มเผาจริงแล้วเหรอ
แหมรอเล่นอยู่เรื่อยเลยอะ
ชายในป่าโคโรลาย
กินปลาเผามาหรือเปล่าเหม็นคลุ้งเลย
พี่เคยมีเมียมาหรือยัง
อ๋อพี่ยังไม่มีเลยจ้ะ
ยังไม่มีเหรอ
ยังไม่มีจ้ะเธอจ๋า
ใครไม่มีเมียไม่มีเมียอะไรยกมือมา
พี่ไงจ๊ะ
ฉันละกำลังมองหากำลังมองหาคนที่ไม่มีเมีย
ชัดจ้า
ใครละที่ไม่มีเมียไม่มีเมียอะไรยกมือมา
พี่ไง พี่อยู่นี่
ฉันละกำลังมองหากำลังมองหาคนที่ไม่มีเมีย
อ้าวใครละจะหลอกกระเทยแม่จะหลอกกระเทยแล้วก็ยกมือมา
พวกเดียวกัน
ฉันละกำลังมองหากำลังมองหาคนที่หลอกกระเทย
จ้า
ตูดโด่งโด่งปากอย่างเงี้ยเป็นกวงแม่ถ้าใครอยากจะล้วงมาล้วงกันได้ทั้งนั้นน่ะ ตูดขนาดนี้แต่ไข่ขนาดนั้นแม่สองอย่างเลยไปมัดรวมกันไข่ของมันหนักครึ่งกิโล ใครจะรอออกกระเทยจะรอออกกระเทยยกมือมา
ใคร เลยหรอ ปากเสีย
ผมนะกำลังมองหากำลังมองหาคนที่ลอกกระเทย
ปากหมาหมาปากอย่างเงี้ยเฮียเลย
นั่นแน่ดูเด้
เห็นกระเทย
ด่าเรา
กระเทยทำปากเสีย
มา
ปากเฮียจริงๆนะ
ดูเด้
ปากหมาจริงๆเนาะ
นั่นน่ะ
โอ้ยปากปีจอ
ทำไมจ๊ะ
พ่อมึงยังลอกกูเลย
อะไร แม่งพ่อกูก็ตาต่ำเอามึงได้นะ มึงได้จากพ่อกูแล้วเหรอเนี่ย
พ่อกูกับมึงก็พ่อเดียวกันเลยควาย
เป็นพี่น้องกันเหรอ
ใช่
ไหนดูสิ โอเค กินปากเนี่ยคุ้นเคยกันอยู่ โอ้พี่จำได้กินปากเนี่ยจำได้
อ้าวมึงเป็นพี่น้องกูก็ยังไม่รู้ว่ากูพี่น้องพิสูจน์กูหน่อยเนี่ย
โอ้โห หายเดี๋ยวเล้งมาติดตากูสิ เรียบร้อยแล้ว
จัดการเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เรียบร้อย
จัดไปแล้ว
ก็เปิดทางสะดวกให้กับเราแล้วนะ
เอาเจอขายเล้งออกด้วยนะ
เอาอย่างนี้ฟ้าหญิงเพคะ
จ้า
หม่อมฉันจะไม่รบกวนฟ้าหญิงทำความรู้จักกับท่านราชบุตรไปก่อนนะเพคะ
ไปอยู่ด้วยกันเหรอ
เดี๋ยวหม่อมฉันเนี่ยจะไปจัดเตรียม เอาหงอาหารให้กับฟ้าหญิงก่อนนะเพคะ
ขอบใจจ้า
ไปพวกเราไป ตามสบายนะเพคะไปด้วยกันไหม
เองไปลูก
ไปด้วยกันสิ
ไปลูก
เอาเลยนะเต็มที่เลยนะเปิดโอกาสให้พระองค์ท่าน
โอเค ขอบใจมากนะ
เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ไปไว้พวกเรา
น้องหญิง พี่ดีใจนะที่ได้เจอเจ้าก่อน นอนคิดนอนฝันว่าวรัญญาต้องสวยที่สุดจริงๆด้วยแล้วก็เป็นอย่างที่พี่คิดเอาไว้จริงๆ
จะบ้าเหรอเสร็จพี่หม่อมฉันเนี่ยไม่ได้สวยอะไรขนาดนั้นปากหวานนะเนี่ยเจ้าชู้หรือเปล่า
พี่ไม่ได้ปากหวานแต่พี่พูดออกมาจากหัวใจนะจ๊ะ
ไม่เชื่อหรอก
จริงๆ พี่นี้เป็นชาย ไรคู่ เจ้าโปรดเป็นครูช่วยเอ็นดู สอน หน่อยไม่รู้เป็นไงหัวจิตหัวใจเลื่อนลอยแม่เอ๋ยที่คอยหาเพื่อนคู่ใจ
พ่อนะ ประพันธ์ สันเสก มาตรวจมาเช็ค คนเป็นเด็กไปได้ ไม่เคยเป็นครูแล้วจะไปรู้อย่างไร พ่อเอ๋ยให้ตายที่มาทำให้ รำคาญ
พี่มาเสนอให้เธอสนอง
ก็อยากจะลองกลัวมอง ชีวัน
ขอฝากน้ำเสียงให้เธอส่งสารแม่เอ๋ยกลัวถูกคนเย้ยให้อาย
ฟังเสียงคารม รัวเล่ กลัวใจเคว้เควเพราะว่าลิเก เน้นเชื่อไม่ได้
โถแม่คุณรักพี่นี้อุ่นหัวใจสาบานให้ตายรักเราจะไม่ รวนเร
สาบานเลยเหรอ
น้องหญิง
เพคะ
วันนี้นะพอเสร็จการ ชมต่างๆอะไรมากมายแล้วพาพี่ไปขึ้นเฝ้าพระเจ้าอาด้วยนะ
ได้เลยเพคะ แล้วหญิงเนี่ยจะกราบทูลเกษตรพ่อเพราะเสด็จพี่เนี่ยเป็นคนช่วยหม่อมฉันไว้ ขอบคุณมากๆเลยนะเพคะ
ไม่ต้องขอบคุณหรอกยังไงเจ้าก็เป็นยอดรักของพี่อยู่แล้วพี่เต็มใจช่วยเต็มร้อยเลยจ้ะ พี่มาเสนอให้เธอสนอง
ก็อยากจะลองกลัวมองชีวัน
ขอฝากน้ำเสียงให้เธอสงสารแม่เอ๋ยกลัวถูกคนเย้ยให้อาย
ฟังเสียงคารม รัวเล่ กลัวใจคอยแควเพราะว่าลิเก เน้นเชื่อไม่ได้
โถแม่คุณรักพี่นี้อุ่นหัวใจ
จริงนะ
สาบานให้ตาย
เปี้ยง
รัก เราจะไม่ รวนเร
เช้าไว้ก่อนเข้าพระเสด็จพ่อดีกว่าเพคะ
พี่อาจจะลุ่มล่ามไปนิดนึงแต่พี่จะบอกกับวรัญญาเลยนะว่าพี่เองเนี่ยจริงใจกับเจ้าที่สุดเฝ้ารอเวลานี้มาตลอดไปพาพี่ไปหาพระเจ้าอานะพี่จะได้ไปกราบ
เชิญเสด็จเพคะ
เป็นยังไงบ้างคะเสด็จพี่
ที่สุขสบายดี และตอนนี้ พี่กำลังมีความสุข ความสุขในหน้าที่นี้ก็คืออีกไม่นาน จะมีงานดีๆเป็นเกียรติเป็นศรีแห่งเมืองเรากวียฉัตร
เพคะเสด็จพี่
พี่ยังรอ การตอบรับของพระสหาย จากเมืองทัศนี
น้องหญิง
นั่นก็คือเทวทัต
พาพี่ขึ้นเฝ้าเถิดนะ
ที่มั่นหมายเอาไว้ตั้งแต่ตอนยังเด็กๆให้ลูกเรา
ไปกันสองคนนะจ๊ะเธอจ๋า
นั้นจะได้อภิเษกสมรสกับราชโอรสของเมืองทัศนี
มานี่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 
ไม่รู้จะมากันเมื่อไหร่อ้าว
เสร็จพ่อเสร็จแม่ถอยบังคมเพคะ
เจริญสุขเถอะจ้ะ
เจริญสุขเถอะลูก
หม่อมฉันมีเรื่องจะกราบทูล
หม่อมฉันจิ๋มถวายบังคมเพคะ
เฮ้ย ไม่ต้องเอาจิ๋มมาหรอก
แล้วกูจะเอาไหนเยี่ยวอ่ะ
มึงถึงอะไรหมายถึงชื่อ
อ๋อ หายคนเลยไม่ให้เอาจิ๋มมา
พูดให้พระองค์เปรี้ยวปากอยู่เรื่อยมึงนี่
ก็พูดไป เรื่องอะไรลูก
หลังจากที่เสด็จพ่อไปหาหม่อมฉันที่อุทยาน ทหารของเสด็จพ่อข้าชกิจไปหาหม่อมฉันไล่ปลุกป้าหม่อมฉันมา โชคดีนะเพคะมีบุรุษท่านหนึ่งนะมาช่วยหม่อมฉันไว้ไม่งั้นหม่อมฉันคงจะแย่ แต่ว่าคนนี้ไม่ใช่คนอื่นคนไกลเลยเพคะเสด็จพ่อ
เรื่องโคจกิจเดี๋ยวไว้ก่อนพ่อจะจัดการที่หลัง และเป็นใครกันที่เอามาช่วยเอาไว้
คนที่มาช่วยหม่อมฉันก็คือพระผู้มั่นเสด็จพี่สิงแก้วเพคะ
ราชบุตรสิงแก้วเหรอ
ถวายพระพรเสด็จพ่อเสด็จแม่พระพุทธเจ้าค่ะ
โอ้โห
เก้าของฉันเอง
นี่คือสิงแก้ว
สิงแก้วมาขึ้นเฝ้าแล้ว
ทายาทแห่งเมืองทัศนีนั่นคือเทวทัต
ทรงได้โปรดเพคะพระองค์ เขาไม่ได้มาเพียงผู้เดียวนะเพคะ
มากับใครหรือ
เขายังมี น้องของเขาอีกคนหนึ่งชื่อว่าราชบุตรสิงห์ทองแต่ไม่ได้มาขึ้นเฝ้าพระองค์หรอกเขาบอกว่าเขาจะไปขอเดินชมรอบๆเมืองก่อนเพคะ
เช่นนั้นแล้ว ก็จริง รอบๆเมืองของเรามีของดีมากมาย รับรองว่าดีไม่แพ้กับทัศนีเลยทีเดียว
ดีแกที่บอกดีดียังไงพี่มีอะไรดีพี่อะ
ก็จะมี พวกต้นไม้ ดอกไม้
โอ
ที่อุด้มสมบูรณ์
ที่สวยสดงดงาม
โดยเฉพาะเลยก็คือคนผู้หญิงสวยมากในเมืองนี้
สวยเลย
สวยจริงๆแน่ใจสิ
แน่ใจ อย่างเงี้ยเหรอ
ทำไม
สภาพมึงสวยไม่ทั่วเป็นจุดๆน่ะ
มึงอย่ามาปากดีนะกูสวยแบบธรรมชาติ
ธรรมชาติเนี่ยธรรมชาติสร้างมาเหรอ
ธรรมชาติลงโทษจ้า
หน้ามันหนังคางคกมาก
หน่อยทำมาว่าเมืองกูกูอยากจะรู้จริงเลยเมืองของ
ทำไมอ่ะ ทำไม
ทัศนีอ่ะ
เออ
รูปร่างอย่างมึงอะเหรอ
โอ้โห
ทุเรศ
ไม่ต้องกลัวเลยเมืองฉันนี่ไม่ต้องกลัวผู้หญิงที่สวยไม่น่ามันตุ่มล้างตีนอย่างนี้หรอก
เอานะ
มึงได้ยินมันไหมมันว่ากูเนี่ย
ใจเย็นๆอย่ามาต่อปากต่อคำกันไปเรื่อย
คนอะไรหน้าหักเหมือนที่เคียบุหรี่มาก
แหม ทำมาปากดีพอได้กูแล้วก็พูดอย่างนี้แหละ
เอ้า
ธรรมดา
พอเวลามันยังไม่ได้นะหวานล้อมตะล่อมตะล่อมพระองค์เพคะ
แหม
อะไร
ผู้ชายเนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละเพคะก่อนที่จะได้หม่อมฉันนะรู้ไหมหม่อมฉันอยากจะกินข้าวเหนียวสังขยามันวิ่งไปซื้อให้ซื้อให้เลย
ธรรมดา ก็ต้องตามใจ
ก็ต้อง
แต่
อะไม่ใช่ครับ
ตามใจ
พอได้แล้วสิ
แล้วยังไงอะ
อยากกินข้าวเหนียวสังขยา
แล้วยังไง
มันซื้อข้าวเหนียวสังกะสีมาให้หม่อมฉันกินเลยค่ะมันน่าน้อยใจนัก
ก็ธรรมดาความสวยอะพระองค์ท่าน
เอาละ
วันแรกได้กันเนี่ยโอ้โหเดินไปในหมาเห่าเกลียวเลยเตะหมาตาย3
เอาจริงเหรอ
ตัวเก้าหม่อมฉันน่ะ
โอ้ โชว์แม
พอได้ไป2 อาทิตย์เท่านั้นแหละ
น ยังไง
เดินไปเดินมาหมาเห่าต้องกระโดดเตะเลยอ่ะ
โดดเตะหมา
เตะมันเนี่ย
มึงจะเอามาเล่าอีก
หาย หน้าตาเดี๋ยวเหมือนเดือดช็อกมากมึงอะ
เล่นจริงเลย
ต่อปากต่อคำกันไปเรื่อยเราสองคน
น่ากลัวมากเลย
เอาล่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่พระเจ้าค่ะเก้าของฉันเองสิงแก้วมาขึ้นเฝ้าเพื่อที่จะมาเรียนแจ้งกับเสด็จพ่อเสด็จแม่ว่าต้องการอยากจะได้น้องหญิงกลับไปเวียงวังวันนี้เลยพระเจ้าค่ะ
โอ้ช้าก่อน
ใจร้อนจริงๆเลยลูก
ราชโอรส พระทัยเย็นๆไว้ก่อน พ่ออยากให้พักที่นี่3 ราตรี อยู่ที่นี่ชมสิ่งสวยๆงามๆในเมืองกวีรฉัตรของพ่อ รับรองว่าคงไม่แพ้ อะไรที่มันสวยๆงามๆของทัศนีแน่ๆ
ก็ดีเหมือนกันไม่ได้พระองค์ท่านกว่าจะกลับบ้านเมืองของเรามืดค่ำแล้วมันจะอันตรายนะไม่ใช่กับพักอยู่ที่นี่ก่อนก็ได้
ถูกเจ้าพูดถูกอีกอย่างหนึ่งลูกพ่อ
งั้น
ในระหว่างที่ราชโอรส พักอยู่ที่นี่ ลูกพ่อช่วยเป็นธุระ พาราชโอรสชมรอบเมืองของที่สวยๆงามๆยังมีรอให้ราชโอรสนั้นชมอีกมากมาย
ถ้าเป็นพระประสงค์ของเสด็จพ่อเก้าของฉันก็จะมีข้องขัดพระเจ้าค่ะ
ไม่ต้องห่วงเพคะหม่อม
เจริญสุขเถิดลูก
ดูแลพี่เขาด้วยนะลูกนะ
ฉันจะดูแลเสด็จพี่เองเพคะเสด็จแม่
เช่นนั้นแล้ว เราเข้าพักกันเถิด
ดีเลยดีเลยพักที่นี่คืนนึงเดี๋ยวกูเบิ้ลให้2 ตัวนี้
น้องหญิง
คืนนี้กูไม่ไปหามึงแล้วกูไปหาอีก2
ที่นี่
ตัวนี้
มีเทวรูปศักดิ์สิทธิ์ด้วยเหรอ
ใช่แล้วเพคะเสด็จพี่แต่ว่าเมืองของหม่อมฉันเนี่ยเป็นรูปนกถ้าเกิดว่าเสด็จพี่อยากจะไปชมหม่อมฉันพาไปได้เพคะ
ได้งั้นพาพี่ไปชมหน่อยนะพี่อยากจะชมดอกไม้แล้วก็พืชพันธุ์ธัญผลตลอดถึงเทวรูปด้วยจะได้ไป
เชิญทาง
วันนี้นะเพคะเดินชมให้รอบเมืองเลยนะเพคะจะได้รู้สักทีว่าภายในเมืองของ
กราบขอพร
กวีรฉัตรน่ะ
ทำไม
มีแต่ของสีสวยทั้งนั้น
หรอ
เชิญเสด็จเพคะ
ขอบน้ำใจเจ้ามากนะตามเรามาเถอะ
ไปดูรูปปั้นนกไปกับพระองค์ท่านปะ
ไปสิ
อย่าบอกนะมึงรูปปั้นรองเท้าแตะเนี่ยไม่น่าดูเลยไปเว้ยพวกเราตามไปดีกว่าเว้ย
นกนี่ช่างสง่างาม ซึ่งคล้ายคลึงกับแผ่นดินของข้า ที่มีม้า สีขาวเป็นรูปปั้นที่ตั้งตระหง่าน น่าจะมีเบื้องลึกและเบื้องหลัง แต่ช่างมันเถอะ แต่เราอาจจะต้องหาข้อคิดนี้ ว่ารูปปั้นนกกับรูปปั้นม้า มันน่าจะมีแล่สนัยอะไรบางอย่างหรือเป็นกลกุศโลบายของ ชาวเมืองตั้งแต่ก่อน
น้องหญิง
แต่ก็สวย
น้องหญิงบอกว่า
ไปแล้วไปแล้วพวกเรา
ในอุทยานหลวงแห่งนี้ มีดอกไม้สวย มีเทวรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ อยู่ตรงไหนกันเล่าเจ้าแนะนำให้พี่ได้รู้จักทีสิ
อยู่ด้านหลังเสด็จพี่เพคะ
อยู่ด้านหลังเหรออ้าว น้องพี่ สิงห์ทอง
ท่านพี่
มาทำอะไรอยู่ตรงนี้
ข้าก็ชมนกชมไม้แต่เหตุที่ไม่เข้าไปในเมืองหลวง ก็เพียงแต่ไม่ชอบคนพลุกพล่าน ท่านพี่ก็รู้ว่าข้าเป็นคนรักสันโดษ
เมื่อกี้พระเจ้าอาถามถึงอยู่นะน้องหญิงอันนี้ใช่หรือเปล่าที่บอกว่าเป็นเทวรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นนกอ่ะ
ใช่เพคะเป็นยังไงบ้างเพคะเสด็จพี่เดินชมทั่วเมืองหรือยังและเนี่ยเทวรูป เป็นรูปนกประจำบ้านเมืองของเราสวยงามอย่างที่เสด็จพ่อพูดไหมเพคะ
สวยมากเลยทีเดียวนี่นะ พี่จะบอกให้ในแผ่นดินของพี่ก็มีเทวรูปที่เป็นม้า ลักษณะคล้ายๆกับนกนั่นแหละ รูปปั้นศักดิ์สิทธิ์น่าจะเป็นของของเสด็จพ่อทั้งสองแผ่นดินน่ะเหมือนมีการแบ่งแยกอะไรกันมาพี่ก็ยังไม่เข้าใจหรอกนะแต่พี่มองแล้วรูปปั้นเนี้ย มันสวยมากกว่ารูปปั้นอื่นๆที่พี่เคยเห็นมาอีกนะ
เพคะสวยงามมากจนบางทีที่หญิงนี่มีเรื่องทุกข์ใจ จะหาว่าบ้าก็ได้ บางทีมาคุยกับรูปปั้น ถ้ามีเรื่องอะไรก็จะมาระบายให้ท่านฟัง ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ อยากจะให้รูปปั้นนกนี้ มีชีวิตขึ้นมาจริงๆ แต่คงเป็นเรื่องเพ้อเจ้อนะเพคะ
น้องหญิง บางอย่างที่เป็นไปไม่ได้ อาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะ
เสร็จพี่พูดอะไรเนี่ย
มันจะเป็นไปได้ยังไงเพคะ รูปปั้นมันก็คือรูปปั้นเพคะ
เอานะ แต่ฉันขอตัวคุยกับพี่ชายสักแป๊บหนึ่ง
อ๋อเชิญเพคะ
ว่ายังไงน้องพี่
เสด็จพี่
มีอะไรหรือเปล่า
ลืมไปแล้วเหรอ ว่าพระอาจารย์ท่าน ได้มอบศิลปวิทยา ในการที่เรา สามารถถอดหัวใจได้ ท่านพี่ ข้าจะบอกให้นะ การที่เราจะผูกใจกับหญิงใดสักคนหนึ่ง เราต้องมัดใจเขา ให้เขาประทับใจในตัวเรา
อ๋อ
ถ้าเขาประทับใจในตัวท่านพี่ ท่านพี่ก็จะได้ใจของนางมาเต็ม100%หาใช่เพียงแค่การมั่นหมายการวิวาห์เท่านั้น ลองสิพระเจ้าค่ะ
นี่ น้องของพี่ต้องการให้พี่ถอด ดวงจิตของพี่ใส่ไปในร่างนก
ถูกต้อง
แล้ว
เพียงท่านพี่ถอดหัวใจ ถอดดวงจิตเข้าไปในร่างนก ทำให้นางได้ชื่นชมเพลิดเพลิน แล้วท่านพี่ก็กลับมาอยู่ในร่างเดิมเท่านี้พระเสด็จพี่ก็จะได้หัวใจของนางเต็ม 100%
พี่ลืมคิดไปเลยว่าพี่มีคาถาอาคมที่สามารถถอดดวงใจของพี่ได้นี่แต่ว่าการทำตรงเนี้ยมันต้องมีการทำน้ำมนต์มาก่อน แล้วเจ้าสัญญากับพี่ได้ไหมถ้าหากแม้นว่าพี่ถอดดวงจิตและหัวใจของพี่ลงไปใส่ในร่างนกแล้ว น้ำมนต์ที่พี่สร้างขึ้นมาเจ้าต้องอย่าลืมเอามาลดร่างพี่พี่จะได้กลับมาคืนสู่ร่างเดิมได้นะน้อง
ท่านพี่เราเป็นพี่น้องกัน มีอะไรก็ต้องช่วยเหลือกันข้าไม่ตบัดสัตว์อย่างแน่แท้
จริงหรือเปล่า
เฮ้ย
ไม่ค่ะ
ไปเอาขันน้ำมนต์มา
มนเอาไปแล้วไหมค่ะ
เฮ้ย ไม่ใช่ไอ้มนต์นั่น
อ้าวบอกมนไม่รู้
น้ำมนต์
อ๋อขันน้ำมนต์ในเมือง
ขันน้ำมนต์ใส่น้ำมา
รอเดี๋ยวพี่พระองค์ ทหารมีกูคนเดียวไงก็ไม่รู้ มาแล้วพี่ค่ะ
เสด็จพี่ เชิญเดี๋ยวข้าจะคุยกับนางเพื่อหลอกล่อไว้ก่อน
ได้ ขอเสียงสัตว์ อธิษฐานเอ้ยอธิษฐานต่อเทวา ทำน้ำมนต์ ขึ้นมา รดนางกายสาธุ เด็ดดอกจำปี ใส่หูอีปุ๊เพียง
ตายแล้วฝ่ายหญิง
โอ้ย
คุณมาช่วย
โอ้โห
เป็นไปได้ยังไงเนี่ย
นี่นกมีชีวิตแล้ว
ฝ่ายหญิง
หญิงไม่ได้ตาฝาดใช่ไหม
ฝ่ายหญิงไม่ได้ตาฝาดไหมคะ
สิ้นคำว่าทั้ง อธิษฐาน
มันเป็นไปได้ยังไงเนี่ย
สุดยอดจริงๆนะโต
ยกมือประสานเหนือเสียน ล่างเราก็รับ สลับเปลี่ยน ได้แนบเนียนนักหนา เปลี่ยนจากแขนขา ทั้งสองข้าง เป็นปีกเป็นหาง ให้เห็น
ดีใจด้วยพี่ครับ
เพื่อวรัญญา
พระช่วย เป็นไปได้ด้วยเหรอเนี่ย
เนื้อเย็น
ยอดไปค่ะ
จะได้ชัดเจน เธอจะ สิ้นความศรัทธา พุทธังก็อยู่ใน ร่างสัง กุณา
โอ้โห พระช่วย
พระหญิงไหมคะ พระองค์ทำได้จริงๆไหมคะ ไปแล้วไปแล้ว
บิดไปแล้ว
ฟ้าหญิง
พี่ นี่
นกมันบินไปแล้วเพคะ
รีบไปจับมาเร็ว
ฟ้าหญิง
ไปตามกลับมาให้ได้เร็วไปช่วยกัน
ไอ้กระโปรงไปช่วยกันตามจับนกเดี๋ยวนี้แล้ว
ไปจับนกเลยไปดิไปก็ไปไปก็ไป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 
ไปเลย ไปไหนแล้ว
ไอ้อ้น ไอ้อ้น
อะไรไม่ใช่ค่ะ
มึงจะวิ่งตามมันทำไม
เขาเรียกไปจับนกเนี่ย
ปล่อยให้เขาไปจับมึงก็อยู่กับกูที่นี่แหละ
อะไรเรื่องมากนะพวกเนี่ย
มึงเห็นอะไรหรือเปล่า
ก็เห็นเนี่ยเป็นนกไง
เฮ้ย กูไม่ได้เห็นมึงเห็นคนเห็นนก
ทำไมพี่คะ
แต่กูถามว่ามึงเห็นคนโง่ไหม
เห็นอีนั่นหน้าเหมือนรองเท้าแตะเห็นอยู่
เฮ้ย กูไม่ได้หมายถึงว่าอีนั่นมันโง่
ใครอะพี่คะ
คนที่โง่ก็คือพี่ชายของกูต่างหาก
พระองค์คิดอะไรเนี่ยพี่อะ
สุดท้าย กลอุบายที่กูคิดเอาไว้ มันก็เป็นไปได้ดังที่ใจกูคิด คนโง่ย่อมเป็นเหยื่อของคนฉลาดเป็นของธรรมดา
พระองค์ท่านทำอย่างนี้มันไม่ดีนะพี่ค่ะ
เฮ้ย มันไม่ดียังไง พอกูบอกเอาไว้แล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของพี่ชายกูสิงแก้ว ต้องเป็นของกูสิงห์ทองเพียงผู้เดียว ขันน้ำมนต์นี้ น้ำจะต้องใช้รดร่าง เพื่อเรียกจิตวิญญาณกลับคืนสู่ร่าง ถ้าอย่างนั้น กูก็จะไม่ลด
พระองค์ ตายแล้วพระองค์ทำอย่างนั้นไม่ได้นะพะยะค่ะ น้ำมนต์ไม่มีแล้วจะกลับกลายคืนร่างเดิมได้ยังไงอะ
ก็ไม่ต้องมีมันอยู่ในแผ่นดินนี้อีกต่อไป
นี่เป็นพี่น้องกันทำอย่างนี้ไม่ได้ไม่ควรนะพะยะค่ะ
ถึงเป็นพี่ร่วมพระบิดาเดียวกัน แต่ก็ต่างด้วยสายเลือดพระมารดา มันได้ทุกสิ่งทุกอย่างแต่กูต่างหากที่ไม่ได้อะไรเลย มึงจะเป็นพวกมันหรือเป็นพวกกู
องค์ท่านทำ เก่าของฉัน รับใช้ใต้อยู่คนละบาทมาตั้งนานแล้วเก่าของฉันไปไม่ได้ทำยังไง
มึงจะรับใช้หุ่นเหรอ
ฉันต้องรัก ก็เก่าของฉันรักไปแล้วกับผมฉันก็ต้อง
ถ้ามึงไม่ทำกูจะเผาบ้านมึง
เพียงอะ เผาไปเลยอาศัยเขาอยู่ไม่เป็นไร
ถ้ามึงไม่ทำ กูจะยุให้เมียมึงมีชู้ทั้งวินมอเตอร์ไซค์
ทำไมปล่อยมันเถอะ
ทำไมอ่ะ
สร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตมาใหม่ๆ
ทำมึงไม่ทำมึงตาย
อะไรนะ
มึงตาย
ต้องทำใช่ไหมเนี่ย
ต้องทำ
นี่ทั้งเรื่องมีกูคนเดียวเลยเหรอพระองค์ ต้องทำโถ่เอ้ยพระองค์
บูบรูท Whitening Underarm Cream ครีมดูแลผิวใต้วงแขน สูตรไม่มีสีสังเคราะห์และสารพาราเบน ช่วยบำรุงผิวใต้วงแขนของคุณ สนใจสั่งซื้อสินค้าติดต่อได้ที่หมายเลข 089-200-9988